พอไหมฮะ
คำเตือนคลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กอายุไม่ถึงสิบแปดปีและไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับผม
กราบสวัสดีวันนี้พี่และมีรับไปเป็นท่านจะไปจากในเพื่อนคนดีคนเดิมครับแต่คนน้องอยู่เกมจากค่าย pg โดน ลักกี้ในโกะเพื่อนมาโดนว่านี้ลักกี้ในโกะจะเข้าดีหรือเปล่านะคนคอยคอคอยคอไปเพื่อนไหลโลนไหลโลนไหมฮะแม่เจ้า อืม พอไหมฮะ พอไหมฮะ อืม อืม พอไหมครับ ไหลต่อเนื่องไหมครับมัน พี จี ฮะ แล้วไหลต่อฮะ พอไหมฮะ แล้วก็รีบร้อยครับโอ้ย แม่ แม่เจ้า เปิดมาเดือดๆนะเมื่อสำหรับไม้แรกฮะ พอไหมฮะ แล้วไหลต่อเนื่องเพื่อนเรียบร้อยครับโอ้แม่เจ้า จังหวะ pg มาเดือดจัดนะวันนี้ แม่ เปิดมาดีแบบนี้นี่บอกนะครับว่ากรีดกรานนะเพื่อน อืม อืม อ่ะ ได้มาที่รอบนี้หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบก็ กลายเป็นว่าเออหนึ่งพันร้อยแปดสิบฮะหนึ่งตาลายทุกคน ก็กลายเป็นว่าหลังจากนี้นี่ต้องรอชมนะเมื่อว่าจะเข้าดีต่อเนื่องหรือเปล่านะฮะ <coughs> อะไรฮะ พอต่อเนื่องฮะ ยังไหลอยู่ฮะ ยังขยับอยู่ฮะ พี จี ฮะแม่ ยังไหลอยู่ครับ แล้วก็เรียบร้อยฮะ พันสี่สิบแปด อือหือ แล้วไหลมาดีจัดนะเพื่อนเหมือนที่น้องบอกทุกคนน้องแค่เข้ามารีวิวให้พี่ชมนะพี่ชมว่ามันค่อยจบทุกคน <coughs> เพราะมาเด็ดเดือดครับวันนี้ ไหลไปต่อเนื่องฮะ พอไหมฮะ ยังไหลอยู่ฮะ pg เรียบร้อยเมื่อนแม่เจ้า โอ้โห เดือดจัดประหลัดบอกครับวันนี้ ประหลัดบอกว่าชอบมากครับเพื่อน <coughs> พอไหมฮะ ยังไหลอยู่ เรียบร้อยนะเพื่อน ได้มารอบนี้ ยังคอไปอยู่ครับ อือหือ อือหือ อืม พอไปอ่ะ <coughs> มารอบนี้เพื่อน พันสองร้อยสามสิบเจ็ดนะ หืม ดียังมาครับ ยังไหลต่อเกมา เข้าไปต่อฮะ ยังไหลต่อเนื่องนะทุกคน คอมโบต่อครับ ไหลวะโอ้โห สวันนี้จะประมาณนี้เพื่อนการรีวิวของบิ๊กวินคนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือน้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่วันสวัสดีครับ